กูนี่แม่ กูบักจ๊อดนี่ เราไปไหนมิ้นไปน้ำไงเพื่อนไปน้ำ นายมิ้นไม่อยากนอน
บอกมันได้บอกดูได้เหรอ
เนี่ยตรงไหมเนี่ย
แล้วห้องเราไปส่งมันอยู่บ้าน
เบิ่งทาง
ย่า
ว่า
เนี่ยพี่เชียน
ตรงไปเลยรถทัวร์วะ รถทัวร์สร้างนี่ก่อนกลับเขาก็มาเบิ่งเอา
ซากกันเหรอ
แมน
กูว่าวก็ว่ากูว่าว กูบ่เว้าก็ว่ากูบ่เว้า กูอยากได้เมียมึงน่ะ
แต่ขอทำให้ดี
แดง แดง กูอยากได้เมียมึงน่ะ
ไปบอกมันก็ไม่ได้มาบอกเขา
เนาะ เมียเขาบอก
อ๋อ
อีนี้บอกตามสัญญา เกี่ยวไฟเลย ไปไหน
สูงเราเนาะเพชรบูรณ์
อ๋อวางหัวคิด
ก็หายแล้วนอนนี่
บ่ ค่อยเตรียมบ่
ใช่รถ ส่งให้นะ
แมน กินเหล้าอย่างนี้น้อย
อะไร
โอ้จะสูงไปไหนเนาะข้างกันมาลงยูทูบลงยูทูบ โอ้ย
สามรอบ
ถูกไหม
ก็นั่งเขาบอก ทุกคนกระโดดกันเนี่ยแท้
โอ้มึงนั่นน่ะรับมาแดดเลย เราไม่บอกเลย เขาบังคับไปเขาบอกในแขนเขาว่าน่ะ เขาเลยบอกเขาบอกว่าเบาดีอย่าไปดีเด้อเชื่อไม่พอไหม
กับใคร อยู่กับใคร ตัวอะไร
อยู่กับอีหนิงแล้วก็มู่ของที่ว่ามู่สนิทกับเขาอ่ะ ซุ่มนั่นเขากันลูกมันแล้วไง เขาก็อยากรู้ว่าเป็นยังไงแบบนี้แบบนี้ ไม่บางทีเพื่อนก็เกินไปบอกว่า อย่าเบิดอย่าเบิด
เวลาพักแล้วก็
อย่าลืมไปกด Subscribe นะฮะ
ปักตะไคร้ดับ
ปักตะไคร้ได้คุณ
ป่าพาพวกนั้นไม่ได้ไปปั้นกัน
ยังไม่ขึ้นกำลังขึ้น กำลังขึ้น
กำลังขึ้นเลยเพื่อนเพิ่งลง
ใกล้แล้วใกล้เสร็จแล้ว
กำลังขึ้น
กำลังขึ้นนะเพื่อนเพิ่งลงนะ
ใกล้แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ระวังนะกวางคืนนะจ๊ะ
แป๊บนึงนะจ๊ะใกล้เสร็จแล้วนะจ๊ะ
ไม่เพื่อน
เฮ้ยอย่าว่าเพื่อนนี่คนขับรถก็ว่าสมคนขับรถกูเป็นคนขับรถแบบสู
เขาบอกว่ากำลังขึ้นเลยภูทับเบิกมันบอกว่าขึ้นใกล้10 กิโล เขาก็เลยบอกเวลาผู้สาวโทรมา
คนขับรถคนขับรถที่มาว่าเพื่อนยังไง เหมือนช่างแอร์แหละ เธอมันนาน เธอนั้นมองผ่านเรื่อยมา เป็นไงอ้วน ฮะ
บินไวนะ พวกมันรับกระลำแถวนี้มันได้ถึงเนาะ
เฮ็ดอาขึ้นเกียร์ไหนนี่เฮ็ด
หนึ่งเลย
เนี่ย
เออ1-2เลยขนาดนี้พันแม่งขึ้น1-2เนาะ
ว่า ทางผู้บ้านฉันสั้นกว่านี้
ใช่โอ้ยบริษัทนอกอันนี้แหละสั้นที่สุดแล้ว
สุดรถเบรกตีกระเซ็ตนี่ไว้หน่อยนี่
เออสั้นที่สุดแล้วนี่
เพราะว่าบ้านเขามันทางหมดอีกมันนี่ไงที่ว่าเขาเอิ้นนี่ว่าผู้ผาแดงไหม
เออนี่สั้นปะนี่แหละนี่ มันดูว่าสั้นที่ไหนนี่ นี่ยุ่งผมขี้ไปหมด
นี่เนี่ย
เอาเร็วได้เด้อเจ้าเยอะเด้อ
สอง
111โค้งเลย
พูดแบบไหนท่านเขาศึกษามาจนเขา ติวมาดี
ปานย่างพอดีรถเขาจะแหงขึ้นอยู่ดีกว่า
ลงยางลงยางรถขึ้นมาได้
นี่อยู่หลังอ้วนมือ
โอ้ตายกูตายขี่มอเตอร์ไซค์มาตายกูตาย
เย็บเย็บ
พาวเยอะมึงเนี่ย
อึ๊บ อึ๊บ
ต้องสับเกียร์แม่นนี่ผมแม่นนี่มึงเรียบร้อยนี่ดาบเนาะ
เออ
แล้วมาสับเกียร์แม่นเอาเปิดประตูไม่ทันเลยสู เชื่อกูเด้อ เชื่อใจกูไหลเลยสู เออ พูดเปิดประตูด่าก็ไม่ทันเลย
แล้วจะรู้ว่า
ตัวเราไหลเฮ็ด เอาแม่นป่ะ
มาดีครับวันนี้ผมบอกว่า
ไม่ได้จ๋า เงือบ
พ่อ Chanel เราก็ได้
ตอนลงนี่มันแต่ยากเนี่ยตอนลงขาอ่อนแล้ว ไม่ถูกแล้วเนี่ย ว่าข้าวผมต้องเดียวครับ ว่า เดียว ไม่ตาย บังเลย มาตัว ก็ก่อสร้างคนไหนเลย ยังเนี่ยหมูยังเนี่ยวัวอะไรเงี้ยคนหลังว่า ส่วนข้างหลังดีใจเงี้ยวๆเลยเป็นยากเลย มึงไม่นั่ง นี่มึงเสียวแล้วกูนั่งนี่เสียวหำแห้งแล้วเนี่ย
งั้นจะถามให้โรงเรียนก็เดี๋ยว เรียน
อืม เปิดบ้านอยากนอนอย่างเดียวแล้ว สร้างรีสอร์ทนี่ก็เลย